โย สวัสดีครับ ผมเอลบอนโจ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับนะ ซึ่งก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับนะที่คลิปนี้เนี่ยลงช้าครับ จริงๆคลิปนี้เนี่ยควรจะลงก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยดองงานอาจารย์เยอะเกินไปนะครับนะ ผมก็เลยลงช้าหน่อยนะครับนะ ก็แอนิเมชันที่พวกคุณได้เห็นไปเมื่อกี้นี้เป็นเอ่อแอนิเมชันของเกม Milk Outside a Bag of Milk นะครับนะ ซึ่งแอนิเมชันเมื่อกี้เนี่ยได้ทำการเอ่อสรุปเนื้อเรื่องของ Milk Inside a Bag of Milk นะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาพวกคุณมาพบกับเกม Milk Outside a Bag of Milk ครับ โดยใน Milk Outside a Bag of Milk เนี่ยครับนะจะเล่าเนื้อเรื่องต่อจาก Milk Inside a Bag of Milk นะครับนะโดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเล่าต่อจากเอ่อฉากที่แม่ของเด็กสาวนะครับไล่เด็กสาวไปนอนเลยนะครับนะ โดยต่อจากนี้เนี่ยผมจะขอเรียกเอ่อตัวเอกของเกมนี้ว่ามิวจังนะครับนะซึ่งก็เอ่อผมไปได้ไปหาข้อมูลมานะครับนะว่าตัวเอกนั้นชื่ออะไรครับ โดยคนสร้างเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกแน่ชัดนะครับว่าชื่ออะไรครับผมก็เลยใช้ชื่อตามแฟนดอมเลยแล้วกันนะครับนะเอาละครับถ้าพวกคุณพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับซึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยตัวของมิวจังเนี่ยก็อยู่ระหว่างทางเดินที่กำลังเดินกลับไปที่ห้องของเธอนะครับซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเงาประหลาดเต็มทั่วทุกที่เลยนะครับนะซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็พยายามจะไม่สนใจอะไรมันนะครับนะเพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยบอกให้เธอไปนอนได้แล้วนะครับนะ ซึ่งในระหว่างทางที่เธอกำลังเดินไปเนี่ยเธอก็ได้เดินผ่านห้องครัวครับซึ่งบรรยากาศในห้องครัวเนี่ยมันก็รู้สึกเย็นเป็นอย่างมากและเธอก็รู้สึกว่าไอ้ผีพวกนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นพวกซากศพอะไรต่างๆนานานะครับนะซึ่งเธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเธอต้องรีบแล้วนะครับนะโดยหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่งแล้วนะครับนะเพราะว่าเธอเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ผีพวกนี้เนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่มันต้องการจะสื่ออะไรของเธอหรือเปล่านะครับนะโดยระหว่างวิ่งเนี่ยเธอก็คิดว่ามีใครอยู่ในห้องของเธอหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าถ้าเธอเปิดประตูไปเนี่ยอาจจะทำให้เขาตกใจตายไปเลยก็ได้นะครับนะ แต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยเธอกลับพบเพียงแค่กล่องนมกล่องหนึ่งตั้งเด่นตระหง่าอยู่บนโต๊ะของเธอนะครับนะ โดยตัวของเธอเนี่ยก็ได้คิดไปอีกว่านี่เธอเอากล่องนมมาจากที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ที่มันไม่สามารถมีใครทำร้ายมันได้นะครับนะซึ่งเธอเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยเธอก็ได้ขอโทษกล่องนมกล่องนั้นซ้ำไปซ้ำมานะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะโดยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับใบหน้าที่คุ้นเคยนะครับนะมันเป็นใบหน้าที่นิ่งเฉยนะครับนะมันเป็นใบหน้าของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับในวงเล็บเปิดมันคือแม่ของเธอเองนะครับนะในวงเล็บปิดมันเนี่ยก็ได้ดมไปทั่วตัวเธอเลยนะครับนะเหมือนกับพวกหมาที่หิวกระหายเลยนะครับนะซึ่งพอมันดมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้จับตัวของมิวจังไว้นะครับนะโดยตัวของมิวจังเนี่ยเธอรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าขัดขืนไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลประโยชน์อะไรนะครับเธอก็เลยทำได้แต่นิ่งเฉยนะครับนะเจ้าสัตว์ประหลาดที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยบีบแขนของเธอให้แน่นนะครับนะจนเส้นเลือดปูดเลยนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มฉีดยาพิษลงไปในเส้นเลือดของเธอนะครับนะเธอพยายามร้องอย่างสุดเสียงนะครับนะแต่ก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีฟองขาวๆเนี่ยออกมาจากปากของเธอนะครับนะซึ่งผมว่ามันก็คือนมนั่นแหละครับนะ ซึ่งตัวของสัตว์ประหลาดเนี่ยที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยครับมันก็เลยเอามือข้างหนึ่งเนี่ยไปบีบคอมิวจังเอาไว้นะครับนะเธอที่ทนไม่ไหวนะก็เลยให้ไอ้ปีศาจเนี่ยฆ่าเธอสักทีนะครับนะซึ่งไอ้ปีศาจเนี่ยแทนที่มันจะฆ่ามันกลับบอกให้เธอเนี่ยพูดซิว่าฉันจะไม่กินนมอีกแล้ว โดยเมื่อจบเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยเธอก็ได้กลับมาที่ห้องของเธอแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับนะโดยระหว่างแปรงฟันเนี่ยเธอก็ได้บอกว่าช่วงเวลาของเธอที่เธอชอบที่สุดก็คือช่วงเวลาก่อนนอนนะครับนะซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยยังไม่อยากนอนนั่นเองนะครับนะโดยเมื่อตัวของเธอเนี่ยแปรงฟันเสร็จแล้วนะครับนะเธอก็จะมากินยาต่อเลยนะครับนะซึ่งยาที่เธอมีเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับนะเรียกได้ว่าโคตรค่อนข้างที่จะเยอะเลยละครับซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายาพวกนี้เนี่ยมันคือยาอะไรนะครับเธอได้แต่ทำการเอ่อกินยาพวกนี้ไปนะครับนะแต่หลังจากกินยาเสร็จเนี่ยเธอก็ได้นึกสนุกขึ้นมานะครับเธอก็เลยนั่งหยิบขวดยาขึ้นมาทีละขวดนะครับแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยบีบพวกยาแคปซูลนะครับจนไปเจอกับแคปซูลหนึ่งนะครับนะที่เธอเนี่ยดันเผลอไปบีบจนมันเอ่อแตกออกนะครับนะซึ่งข้างในยาแคปซูลนั้นเนี่ยก็เป็นของเหลวเธอก็รู้สึกขยะแขยงนะครับเลยปามันทิ้งถังขยะไปนะครับนะพอเธอเล่นยาอะไรเสร็จของเธอแล้วเนี่ยเธอก็เลยคิดสนุกสวมบทวอเตอร์ไวท์จากเรื่อง Breaking Bad นะครับทำยาขึ้นมาใหม่เป็นยาของเธอเองเลยนะครับนะซึ่งพอผสมยาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็เลยกินเลยนะครับนะซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะครับนะเธอก็เลยต้องการใครสักคนหนึ่งมาฟังเธอสนธยายเรื่องสรรพคุณยาของเธอนะครับนะซึ่งไม่ใช่แม่ของเธอแน่นอนนะครับ เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะดูเหมือนว่าคำว่าเฮ้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นของเสียงในหัวของเราเองนะครับนะซึ่งก็เหมือนว่าภาคนี้เนี่ยเราจะเป็นเสียงในหัวของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในมุมมองของเธอแล้วนะครับเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นหน้าตาของเธอด้วยนะครับนะซึ่งหลังจากมิวจังทักเราแล้วเนี่ยเราก็เลยตอบเธอไปว่าเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เจอกันแค่ครั้งเดียวต่อวันนะฮะแล้วเธอก็จะตอบกลับมาว่าฟังดูเป็นเสียงที่ไม่น่าปลื้มเอาซะเลยนะเนี่ยนี่ฉันเหนื่อยมากๆเลยนะเนี่ยกับการไปซื้อนมเนี่ยซึ่งตัวของเราเนี่ยก็ได้ทำการไล่เธอไปนอนนะครับนะแต่เธอก็กลับปฏิเสธเสียงแข็งนะครับนะเพราะว่าตอนนี้นั้นเธอเนี่ยยังไม่อยากนอนนั่นเองนะครับนะโดยตัวของเราเมื่อดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยบอกว่างั้นฉันจะอยู่เงียบๆจนกว่าฤทธิ์ของยาจะหมดก็แล้วกันนะซึ่งตัวของมิวจังเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนายทำอย่างนั้นไม่ได้สินายต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันดีขึ้นนี่โดยตัวของเราเนี่ยก็จะได้บอกกลับไปอีกทีหนึ่งว่าก็กำลังทำอยู่นี่ไง พอกันทีนายชี้ทางไม่ฉันมากพอไปแล้วในตอนนี้ถึงตาฉันเลือกทางเป็นของตัวเองบ้างแล้วจริงๆแล้วฉันไม่ต้องการตัวนายด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยฉันมีพลังงานล้นเหลือเลยล่ะซึ่งตอนนี้นั้นฉันเนี่ยรู้สึกดีมากๆซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะทำอะไรก็ได้ซึ่งนายเนี่ยนายจะต้องทนดูฉันดูอย่างทนทุกข์ทรมานและนายเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็จงรู้ไว้ซะว่านายนั้นมันไร้ประโยชน์แค่ไหนฮ่าฮ่าฟังจากที่ฉันพูดแล้วนายน่าจะโมโหน่าดูเลยล่ะ อืมอะไรทำให้เธอเนี่ยดีได้ขนาดนี้กันล่ะเนี่ยอ้าวแล้วฉันจะไปเศร้าทำไมล่ะเนี่ยในเมื่อตอนนี้ฉันทำอะไรก็ได้เนี่ยนี่เธอจำตัวเองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วได้เปล่าเนี่ยไม่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่านายเนี่ยกำลังจะสื่ออะไรอะนะหยุดโกหกตัวเองสักทีเธอเนี่ยตอนนี้ฉันก็เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านายเนี่ยพูดถึงอะไรอะนะเออยังไงก็ช่างเหอะยังไงฉันเนี่ยก็คงจะจำผู้หญิงร้องไห้ขี้มูกโป่งคนนั้นได้ขึ้นใจไปอีกยาวเลยล่ะ เฮ้ยอย่าทำฉันอารมณ์เสียสินี่ฉันกำลังหาเรื่องอะไรที่มันสนุกสนุกทำร่วมกันคืนนี้อยู่นะเนี่ยงั้นสรุปเธอเนี่ยจะไปในทางของตัวเองใช่ไหมใช่แล้วได้งั้นเรามาดูกันว่าเธอเนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำกันเชียว ฉันเออ นี่ฉันน่าสมเพชขนาดนั้นเลยเหรอ พูดอะไรหน่อยสิ เฮ้ย โอ้นี่มันเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ยหลังจากนั้นตัวมิวจังเนี่ยครับนะก็จะเริ่มร้องไห้นะครับซึ่งเราที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกให้เธอเนี่ยไปล้างหน้าเลยนะครับนะ โดยตัวของมิวจังเนี่ยเมื่อมาถึงหน้ากระจกแล้วนะครับนะเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้าของเธอเนี่ยมันดูน่าสะอิดสะเอียนหน้าขยะแขยงเป็นบ้าเลยนะครับนะขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้ฉันพูดไม่ดีกับเธอไปอ่ะไม่เป็นไรมันไม่ใช่ความผิดของนายหรอกมันเป็นความผิดของฉันเองอ่ะ โอเคก็ได้มันไม่ใช่ความผิดของฉันแต่ว่าเธอเนี่ยอย่าพยายามโทษตัวเองมากเกินไปละฉันไม่รู้ฉันคิดว่าฉันเนี่ยคุมมันได้แต่ว่า ฉันคิดว่าฉันเนี่ยสามารถเปลี่ยนบางอย่างได้หลังจากไปซื้อนมนายรู้ใช่ไหมว่าการไปซื้อนมเนี่ยมันยากมากเลยนะสำหรับฉันเนี่ย และนั่นก็เป็นสาเหตุที่เธอทิ้งยาพวกนั้นลงถังขยะอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเป็นการกระทำที่โง่ๆใช่ไหมล่ะยังไงก็ตามมันก็ใช่ใช่แหละมั้งก็ตะก็มันเป็นสิ่งที่เธอทำเองนี่แล้วเธอคิดว่ายังไงอ่ะฉันเองก็ไม่แน่ใจเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ว่านายก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากก็ได้นะฉันรู้สึกแบบว่าเหมือนกับฉันสามารถเอ่อสู้กับมันได้ด้วยตัวคนเดียวอ่ะหลังจากที่เธอพูดเสร็จเนี่ยเธอก็ได้ก้มลงไปเปิดลิ้นชักข้างล่างนะครับนะซึ่งแสดงให้เห็นถึงยาที่เต็มไปหมดเลยนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ค่อยๆกินยาพวกนั้นนะครับนะเพื่อที่จะไล่ภาพหลอนต่างๆที่เธอเห็นนะครับให้เธอก็ลบภาพพวกนั้นออกจากหัวไม่ได้สักทีนะครับเธอพยายามจะส่ายหน้าไปมาเพื่อไล่ภาพนั้นออกไปนะครับแล้วก็กินยาเม็ดสุดท้ายนะครับแล้วก็พอกินยาเม็ดสุดท้ายเสร็จเนี่ยเธอก็ลงไปนอนกับพื้นนะครับนะเพื่อที่เธอนั้นเนี่ยจะได้ไปจัดเรียงความคิดของเธอใหม่นะครับนะเธอเนี่ยพยายามจะจัดเรียงก้อนความคิดของเธอบนเพดานนะครับแต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็ทำไม่ได้สักทีนะครับนะซึ่งตัวของเราที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้เธอเนี่ยลองจัดเรียงความคิดเป็นก้อนเล็กๆอย่างเช่นพวกแมลงอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นพวกแมลงสาบอะไรอย่างนี้ครับซึ่งตัวของมิวจังเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบแมลงสาบสักเท่าไหร่นักนะครับนะซึ่งเธอเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสิ่งที่สามารถมอบความหวังและให้ความสดใสแก่ผู้คนได้ซึ่งก็คือหิ่งห้อยนั่นเองนะครับนะ เธอมองไปที่หิ่งห้อยพวกนั้นแต่เธอกลับรู้สึกว่าหิ่งห้อยพวกนั้นเนี่ยมันกลับล้อเลียนเธอนะครับเธอก็เลยด่าตวัดพวกนั้นไปแล้วมันก็บินหนีออกไปทั่วห้องเลยนะครับนะโดยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเธอตามหาหิ่งห้อยของเธอให้ครบนะครับนะซึ่งหิ่งห้อยตัวแรกเนี่ยจะเกาะอยู่ตรงสเปกเตอร์ของเธอเลยนะครับนะซึ่งเธอเนี่ยก็จะพบในภายหลังนะครับซึ่งมิวจังเนี่ยเธอก็มีไอเดียเจ๋งๆมานะครับนะซึ่งตัวเธอเนี่ยก็บอกว่าในเกมภาคที่แล้วเนี่ยเธอเนี่ยเป็นตัวเอกของเกม Visual Novel ใช่ไหมครับซึ่งในภาคนี้เนี่ยเธอก็เลยบอกว่าจะเป็นตัวเอกในเกม Point and Click แทนนะครับนะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยตัวเกมก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดของเกม Point and Click แล้วนะครับนะโดยการหาหิ่งห้อยเนี่ยเราก็ต้องหาหิ่งห้อยครบห้าตัวนะครับนะซึ่งหิ่งห้อยเนี่ยก็จะมีจุดตายตัวอยู่เหมือนกันนะครับนะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีความทรงจำอันซับซ้อนของเธออยู่ด้วยนะครับซึ่งจำนวนของหิ่งห้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ending ที่คุณจะได้ด้วยนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยหาให้ดีๆนะครับซึ่ง ending ของเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมดห้า ending เลยนะครับนะ โดยเมื่อเราทำการหาหิ่งห้อยเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเรากับมิวจังเนี่ยก็จะไปสูดอากาศกันข้างนอกนะครับนะโดยเมื่อมาถึงข้างนอกเนี่ยเราก็จะได้เห็นสภาพของที่พักอาศัยของเธอนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับนะซึ่งไอ้ข้างบนของที่พักอาศัยที่เธออยู่นะครับมันเป็นวงกลมนะครับนะซึ่งเธอก็เคยบอกจากภาคที่แล้วนะครับนะว่าเธอเนี่ยกลัวตัวโอมากเลยนะครับนะหรือก็คือวงกลมนั่นแหละครับซึ่งภาพของจากเกมที่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับในตอนนี้มากเลยนะครับนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็เข้ามาในห้องกันนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเราก็จะได้บอกให้เธอไปเข้านอนได้แล้วนะครับนะ โดยเมื่อเธอล้มล้มตัวลงบนเตียงเนี่ยก่อนที่เธอจะเข้านอนนะครับนะเธอก็ได้บอกกับเราว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครสักคนกำลังจ้องมองเธออยู่นะครับนะซึ่งมันมีดวงตาที่ขาวโพลนแล้วก็บางครั้งเนี่ยเธอก็เห็นตัวอักษรลอยไปลอยมานะครับนะซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามจะหลีกเลี่ยงหนีมันนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเธอก็หลับไปและแล้วเราก็จะได้พบกับความฝันรูปแบบที่หนึ่งของเธอนะครับหรือคือตอนจบแรกนั่นเองนะครับนะซึ่งเงื่อนไขของตอนจบแรกเนี่ยก็คือคุณต้องเก็บหิ่งห้อยครบแค่ห้าตัวครับแค่นั้นแหละไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ เออเป็นเช้าที่เลวร้ายวันหนึ่ง เออแล้วทำไมหน้าฉันมันดูโง่อย่างเงี้ยฉันไม่อยากจะคิดเลยนะเนี่ยว่าคนที่โรงเรียนเขาจะมองฉันยังไงเนี่ยเออยังไงก็ช่างเหอะยังไงฉันก็ไม่อยากเป็นไอ้ขี้แพ้ในการไปโรงเรียนวันแรกหรอกนะเอาละสดชื่นหน่อยสิไม่ได้ผิดสักหน่อยที่เราเป็นคนแตกต่างจากคนอื่นมันไม่ได้ตัดสินเราว่าเราเป็นใครสักหน่อย เฮ้เร็วๆหน่อยสิลูกรถจะออกแล้วนะเออค่ะค่ะแม่ เอาละครับในการปลดล็อกฉากจบหรือเอ่อฝันรูปแบบที่สองนะครับนะเราต้องจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกเอ่อ achievement เอ่อ first death ก่อนนะครับหรือก็คือการตายครั้งที่หนึ่งของเธอนั่นเองนะครับนะโดยการที่คุณจะได้ achievement นี้เนี่ยมันจะเริ่มตอนที่เราเนี่ยกำลังจะเริ่มหาหิ่งห้อยให้เธอแล้วนะครับนะซึ่งมันจะมีคำตอบคำตอบหนึ่งนะครับที่อ่านว่า
That's the thing. I have no idea. This is weird.
อันนั้นแหละครับเมื่อคุณเลือกแล้วเนี่ยก็จะเกิด cutscene นี้ขึ้นครับ โอเค เมื่อคุณปลดล็อกเอ่อ achievement นี้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องเก็บหิ่งห้อยอย่างน้อยสักสามตัว หลังจากนั้นก็พาเธอเข้านอนตามปกติเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยฉากจบนี้ก็จะเกิดขึ้น โดยเมื่อฉากจบนี้เริ่มขึ้นเนี่ยภาพของเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นภาพของภาคหนึ่งเลยนะครับนะ ซึ่งเนื้อเรื่องของฉากจบนี้เนี่ยจะคล้ายๆของภาคหนึ่งเลยนะครับนะแค่เปลี่ยนตัวเอกจากจากมิวจังไปเป็นเทสกานะครับซึ่งเทสกาคือเอ่อเด็กผู้ชายคนนี้นะครับนะซึ่งเทสกาเนี่ยมีนิสัยคล้ายๆกันกับมิวจังเลยนะครับนะแต่ข้อแตกต่างระหว่างฉากจบนี้กับภาคที่หนึ่งก็คือมิวจังเนี่ยจะไม่ใช่เสียงในของเทสกานะครับนะแต่ว่ามิวจังเนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อพาเทสกาไปซื้อนมเองเลยนะครับซึ่งมิวจังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรำคาญเทสกาอยู่พอสมควรเลยนะครับนะโดยในตอนจบของฉากจบนี้เนี่ยเทสกาจะวิ่งขึ้นไปบนกลางถนนนะครับนะหลังจากนั้นก็จะโดนรถชนตุยเย่ตายไปเลยนะครับเป็นอันจบฉากจบนี้ครับ นะครับสำหรับเงื่อนไขฉากจบหรือความฝันรูปแบบที่สามนะครับนะคุณจำเป็นที่จะต้องปลดล็อก Achievement Second Death นะครับนะหรือการตายครั้งที่สองของเธอนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขนี้เนี่ยในระหว่างที่คุณกำลังตามหาหิ่งห้อยอยู่นั้นเนี่ยคุณจะต้องกดไปที่แล็ปท็อปนะครับนะแล้วก็คุยกับเธอไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคำนี้ขึ้นมานะครับ
You'll end up returning to that subject anyway.
นั่นแหละครับเมื่อกดไปแล้วเนี่ยมันจะยังคงไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งไอประโยคนี้เนี่ยมันจะมีผลตอนเอ่อตอนที่เธอนั้นออกไปนอกระเบียงนั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยประโยคบทพูดของเธอเนี่ยจะแอบเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับนะซึ่งก็ ยินดีด้วยครับถ้าคุณขึ้นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการปลดล็อก achievement นี้แล้วครับผมซึ่งในซีนนี้เนี่ยจะเล่าถึงความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเธอนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอกำลังจำลองการเป็นพ่อของเธออยู่นั่นเองนะครับนะ เมื่อคุณทำการเก็บ second date แล้วก็เก็บหิ่งห้อยอย่างน้อยสักสามตัวแล้วเนี่ยแล้วพาเธอเข้านอนความฝันนี้ก็จะเกิดขึ้น โดยตัวของเธอเนี่ยจะตื่นมาในห้องที่มืดและเงียบและไม่มีอะไรเลยอยู่ในห้องเลยนะครับนะซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือพยายามถีบประตูออกไปนะครับแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับนะเธอก็เลยทำการใช้อารมณ์ด่าทอประตูไปเยอะแยะต่างๆนานาครับจนในที่สุดเนี่ยตัวของเธอก็พังประตูออกมาได้นะครับแต่เรื่องก็คงยังไม่จบแค่นั้นนะครับนะเพราะหลังจากที่เธอออกมาได้เนี่ยเธอก็ได้พบกับเงาประหลาดบางอย่างนะครับนะซึ่งเงานั้นเนี่ยก็ร้องได้แต่โอโอโอนะครับนะ ซึ่งมันเนี่ยก็พยายามเข้ามาใกล้ตัวของมิวจังขึ้นเรื่อยๆนะครับนะซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็บอกว่านี่แกพยายามทำให้ฉันกลัวนะเนี่ยแล้วเธอก็พยายามวิ่งหนีสุดแรงเกิดเลยนะครับนะแต่ก็เธอเนี่ยไม่สามารถวิ่งหนีหนีมันได้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยจนมุมแล้วนะครับนะส่วนในตัวเงาประหลาดที่เข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆนะมันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นพร้อมกับมีจุดขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างกระดวงตานะครับนะเมื่อมันมาถึงตัวของเธอเนี่ยมันก็ได้ทำการทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คอเธอเนี่ย หมุนเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยความฝันนี้ก็เกิดเป็นลูปขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ เอาละครับโดยความฝันรูปแบบที่สี่หรือว่าฉากจบที่สี่นะครับนะเงื่อนไขของมันก็คือคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บ first date ก็ได้นะครับเก็บหิ่งห้อยกี่ตัวก็ได้แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ต้องพาเธอออกไปนอกระเบียงนะครับนะแค่นี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของฉากจบที่สี่แล้วนะครับนะและเมื่อคุณทำมันครบความฝันนี้ก็จะเกิดขึ้น โดยในความฝันนี้เนี่ยเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับพบกับว่ามีเสาสูงเสียดฟ้าสูงตั้งหง่ายาวสุดลูกหูลูกตาของเธอเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังปีนมันอยู่นะครับนะเธอไม่รู้ซ้ำว่ามันกำลังขึ้นหรือมันมันกำลังลงนะครับโดยเธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นไปแล้วได้อะไรนะครับนะระหว่างทางเนี่ยเธอก็พยายามทำพันธสัญญากับอะไรบางอย่างเนี่ยแหละครับนะ จนในที่สุดเธอก็ปีนบันไดจนเสียสติแล้วก็แล้วเธอก็คิดว่าแทนที่จะปีนบันไดเนี่ยเธอโดดลงไปมาเลยมันไม่ดีกว่านะแล้วสุดท้ายเธอก็โดดลงไปเลยนะครับนะโดยการโดดของเธอเนี่ยมันมีความลึกที่ไม่มีสิ้นสุดเลยนะครับนะกลายเป็นลูปซ้ำอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับ เอาละครับในที่สุดเราก็มาถึงความฝันรูปแบบสุดท้ายกันแล้วนะครับนะ โดยที่ความฝันนี้เนี่ยผมให้เป็นความฝันที่น่าจะเป็น ending ที่ดีที่สุดเลยแหละครับนะ โดยเงื่อนไขของมันก็คือคุณเนี่ยต้องเก็บโทรศัพท์ระหว่างการหาหิ่งห้อยนะครับนะ ซึ่งไอ้โทรศัพท์นี้เนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะครับนะ แล้วก็พอเก็บได้โทรศัพท์ได้เนี่ยคุณต้องไม่เคยตายเลยสักครั้งนะครับนะ แค่นี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับนะ เมื่อเธอเข้านอนเนี่ยความฝันนี้ก็จะเกิดขึ้นครับ เอาละครับ ซึ่งความฝันนี้เนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเลยนะครับนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากหรอกครับนะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ทำการแชทกับคนส่งพิซซ่านะครับนะ ซึ่งเธอเนี่ยไปไหนก็แชทกับคนส่งพิซซ่าแทบทุกที่เลยนะครับนะ จนในกระทั่งที่สุดเนี่ยเวลาของเธอก็ได้หมดลงไปนะครับ ไปอันจบความฝันนี้ครับ อ่าก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้เนี่ยผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการสรุปโดยแบบสรุปโดยปริยายเลยนะครับนะ ไม่ได้เป็นการพากย์เอ่อแบบคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ต้องใช้การตีความอย่างมากเลยละครับ ผมเล่นไปผมยังงงเองเลยครับนะ ซึ่งก็กว่าจะได้แต่ละประโยคเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ การจับใจความของเกมนี้เนี่ยมันยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อทุกการพูดของตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีความหมายทุกประโยคเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะประโยคไหนนะครับ ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะครับนะ เออแล้วก็ ending ของเกมนี้เนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่าแทบไม่มี good ending เลยละครับ ถ้าหากถามผมว่า ending ไหนดีสุด ผมก็คงจะเลือกว่า ending ที่ ห้า นั่นแหละครับ เพราะว่ามันดูปกติสุดแล้วนะครับนะอ๋อแล้วก็ถ้าข้อมูลตัวไหนของผมเนี่ยตกหล่นไปก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you เจอกันครับผม